วัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบาสสามเหลี่ยมออโต้แล้วนะ เดี๋ยววันนี้บาสจะพามาดูนี่เลย FORD Everest เครื่อง สองจุดศูนย์ นะ ไทเทเนียม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้ ยี่สิบสอง ไมล์แสนเดียวในราคา เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง นี่มาดูว่ามีอะไรกันบ้าง ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ มี Daytime Running Light เส้นยาวๆแบบนี้ มาพร้อมนี่เลย ไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์หน้า โอเคครับผม คันนี้มาเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูกระจกมองข้างแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย สวยๆ งามๆแบบนี้ คันนี้นะครับเป็นระบบ push start นะ แล้วพวงมาลัย multifunction ปรับกระจกซ้ายขวาตรงนี้ คันนี้พับกระจกได้ และพร้อมลูกเล่นอีกมากมายนะ พิเศษนู่นเลยข้างบนเป็นไงครับผม เปิดได้ อ่า โอเค อันนี้คร่าวๆ ตัวนี้เป็นตัวท็อป เป็นตัวไทเทเนียม เบาะปรับไฟฟ้าด้วย ถ้าสนใจคันนี้อยากได้คันนี้ หรือว่าอยากรู้รายละเอียดคันนี้นะ โทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า แปด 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 เดี๋ยวบาสจัดให้ครับผม